ปล่อยต่อเลยเด้นี่
เซียนคันแค้ว
สี่คัดเอาแต่เจ็ดเจ็ดสามกับแปดสี่เจ็ดอ่ะอยู่ที่ดวงละค่ะคันว่าตามหมดเนาะ
ชุดเตรียมรวดแล้วเนาะ ไปเลยบนล่าง
ปล่อยต่อไม่รอแล้ว
ปากกา
นะ อันที่เราได้บัตร
วันที่สิบหกพค
วันที่สิบหก
รัฐบาลไทยได้ครับพี่น้องปล่อยต่องวดเลยเซียนลุน
วันที่ขอเสียงเอ่อ โศกไส้ดังอยู่พี่น้อง
สำหรับแนวทางนะคะ วันที่ สิบหกพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเซียนรุ่น ปล่อยต่อทันทีเลยเนาะค่ะ แต่ว่าสองตัวก่อนบค่ะเซียน หลังจากที่นะคะสามตัวเซียนลุนนะคะ เข้าสามตัวโต๊ดแปดแปดสามเนาะ ผลออกสามสามแปดนะคะเซียนแล้วกับบอลอสาปล่อยต่อสองตัว
สามแปดแปด
ก็ออกสามแปดแปดเลขเล่าแปดแปดสามก็ว่าก็รอถืออยู่เลย
มา
เข้าตัวโต๊ดถึงมา
ฮะแปดแปดสามเลขเส้นรุ่นไทย
เป็น
แต่ว่าผลประกาศออกมาสามสามไอ้สามแปดแปด
แมน
เดี๋ยวค่อยฟังก็ได้
เอาฟังฟัง
หูรู้สึกว่าสิหูอื้อแล้ว
มันบ่
เสียเงิน
เป็น
สามแปดแปดนั่นล่ะ
ของเซียนลุนเป็นตัวกราฟ
เป็นคู่ทางว่าไงไง
คู่ทางห่วยคือวางสั่นเนาะบัด
ความอัน ความหมาย
บ่ถือกี่นี่ สามสามแปด
คนจนมันผิดง่ายวะ
นั่นล่ะก็
เด่นแปดกับเก้าว่าเส้น
อืม
เอากับ
เราหมดกลับ
ก็ว่าสามสามแปด
เอาให้เท่านี้ละ
อืม
เตรียมเลยบนล่างเลย
เดี๋ยวบอกผิดโอ้ย เอฟ ซี ขอขอโทษเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี ก็ได้ยินแมันบ่
เชิญอีกใบหนึง
ตัววงกลมนั่นตัวสีมักสีสอบนี้เนาะ
แม่น
ตัวจัดหนักจัดเต็ม
นี่ล่าง นี่ล่าง
นี่เด้สีแดง เซียน
เมื่อนี้เซียนปล่อยตองวดให้สองตัวก่อนเนาะ สามตัวเดี๋ยวจังคอยมาเอาบอกสิค่ะ
ละสี
ชุดสองตัวเซียนลุนนะคะ
กลับด้วย เดิม
อย่าลืมกลับมันมา
อืม
ไปแล้วต้องกลับ
ไปแล้วกลับด้วย
มีสิบคู่สิบหางที่เซียน
อืม
อืม
น้อยๆแค้น
สูตรเสริมทับตัวนั้นว่าเอาละเอาสูตรนี้เข้ามาใส่เลย
อืมมีหอดสุดเสริมทับ
อืม
เสริมทับตัวเก้าสี่
ซื้อดีแต่ว่าเสริมทัพ
เสริมทับข้างล่างเนี่ย
วันนี้วันที่
สอง
สอง
นี่ว่าฉันจะแทนนะ
เบื้องแน่นมีอีกวะ
หาเบิ่งตัว
คือไล่กระจางแต่มันเห็นไหม
โอ้บ่ได้บ่ได้อันนี้บ่ได้
เบิ้งเบิ้ง
ไล่กระจางหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่สิเรียกให้ บาดอึดก็อึดค่ะ
ว่าสิพากันมาเล่นมาดีใจน้ำเล่าแล้วปล่อยมาเลยเนาะเมื่อนี้กับ
บ่ขั้นแขวเนาะ
ๆแต่ซึมเบิดแล้วนั่น
มันเป็นพวกคาราคาสั่งนี่เนาะเซียน
อืม
บ่เสียดายนี่แม่นบ่
อืม
มันจะได้แล้วอืม
ขนาดเถือกยังเสียดายยัง
อ่า
แต่ป่านนั้นยังไป
นั่น
อั้นไว้อยู่เนาะ มันมาอีหลีเลยสิได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม้
โอ ได้สามสิบบาทพอได้กินมาม่าจ้ะค่ะเอาดีใจน้ำได้เอฟ
อันมาสามแปดอีหลีเลยสิได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ซี เมื่อตะ
อืมอันไหนที่มันบ่นั่น
ทำนี่ได้ปะ
เออได้อยู่อันนี้
เนี่ยได้อยู่
อันที่อันนั้นเดี๋ยวใส่ถุงด้วยเพราะว่ามันเห็นเป็นแมงไหนน้อยหนึ่งเด้
หน่อยแฮงแต่ว่าแต่ว่ามันซึมหลาย
บ่
อืม
คันมือเข้ม
นี่ตัวนี้ค่ะอยู่
คันมือเข้มก็สอดหลาย
เนี่ย
นี่นี่ตัวนี้
ไปเล่า
คันยามเฮาเตรียมมาบ่ปล่อยดอกนั่นว่า
เอาเอาไปห้อง
เลยบ่ถือเลยบ่อันตรงกันว่า
หมูกระทะต้องมาสั่น ขนาดคนมาม่าด้วยเนี่ย เสี้ยนอุกอังเลย
บ่บ่ยอมแพ้บ่
เสี้ยนอุกอังแต่ไม่เดียวเอ้ย
หมูกระทะนี่บ่ยอมแพ้
บ่ยอมแพ้หมูกระทะ
เข้าสามตัวเด้ เดี๋ยวเล่านี่ละเล่านี่ละละวามาแรง
จัดหนักเลยที่
เซียนเพิ่นมั่นใจคักได้แล้ว จัดเลย
ตามทุนที่มาแรงจริง
ทุนขึ้นเนาะเซียน
เฮ็ดจังไหนเนาะตามทุน
เอากำไรฝุ่นแล้ว
หึ
เอากำไรฝุ่นแล้วเดี๋ยวยังขึ้น
ได้กำไรมันบ่เซียน
อย่าไปเอาทุนไปเอากำไร
เซียนมั่นใจแต่ที่มือนี่ตำเล่า
สิบหกเมษา หมดก่อน
โอ้
แม่น
ดังอีกแล้วเนาะเดี๋ยว
ใส่อันว่างหัน ใส่อันว่างหัน
มันเป็นเลข
เอาก็อยู่นี่เด้
อืม
อันอันเจ้ามือตัวหัน เก้าห้า
ไม่ได้อยู่เลย
ตัวนี้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ามันต้องเป็นนี่
กลับตัวด้วยนะ ไปไว้ท่านใจเจี๊ย
อุ้ย ออกกัด
เอฟ ซี ได้สิบบาทนะคะโอ้ดีใจน้ำเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดได้โชคน้ำเซียนลุน ส่วนมากผู้ใดถูกน้ำเซียนลุนนี่คือแฟนพันธุ์แท้ของเซียนลุน
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเอาคู่โตแม่น
ซื้อหมดติ
เพิ่นบ่ตามผู้อื่นเพิ่นตามผู้เดียว
แล้วเพิ่นก็เอาหมดคู่โต
ตามแต่เซียนลุนคนเดียว
เอา
ฮะยก
ปล่อยต่อทันที
จงไว้สองหางตัวนี้
ต้องไปสองหางมาจากกัน
ไม่ได้ออก
ว่า
แม่มันดอก
มันจังค่อย
เห็นบ่
มันค่อยบ่อ่านเนาะ
เอายกเซียน
ลบหลีกไว้บ่
อือฮึ
เฮ็ดให้มันพื้อๆเด้อ
บ่คือกันบ่คือกัน
เอา
คือบ่
เอาออกแค่กันนั้นแน่นั่น
ให้ไล่แน่
เจ้าหัวลงนอนนึง
ให้ไล่คือกันแน่
อันนี้เอาหัวลงมันก็ลกตามนะเว้ย
เอา เอาเป็นเอาเป็นนี่นะ
เอาให้อะไรนะ
อ่าเฮ็ดให้มันคือกัน
เอาไว้
ให้อันไหน
แน่
คือบ่ท่าคือกันเหมือนซุ่มวงกลมไว้นี่ไหม
บ่แล้วมันตัวเด่นเด้โอ้อันซุ่มวงกลมไว้
บ่ล่ะเพิ่นเอาคนเพิ่นเอาคนละ
อืมจ่อแล้วดิหั่นน่ะนะ
จอแล้วจอแล้ว
สอขีดซื่อ
จ่อแล้วดิหั่นน่ะเนียนแล้วดิหั่นน่ะ ฮอดมืออ่อนออกพุ่นแล้วตัวเก่านี่แหละ
จงไว้สองคู่
รอแต่สามตัว
ว่าแต่ตักไว้เขามาใส่ซื่อ
ที่บ่ไปลาวก่อนสมเสียน
ไปมือแรกนี่แล้ว
โอ้
ชุดหนึ่ง สี่แปด
ๆข้าม ข้ามโค้งมาแรงนี่ละ
สี่แปดหนึ่งแปดเนี่ยได้ผู้สิไปหนึ่งเจ็ดนี่แล้ว
มันก็ดีออกแปดแปดเนี่ยบ่เล่า
อย่าว่าเด้อ
บ่ออก
เป็นได้ดิ
เป็นได้เลย
นั่งก้นกันดีเลยดิ
ไม่เปิดบอกเขาสิได้ยิน
เขาจะเอาไปออกติ
เขาเสียไปออก
วันบ่แน่ดิแต่เก่าแล้วเปิดกันดิ
แม่น
กันเบิ้ลนี่เสี้ยนยกท่งขาบดเนาะ
แปดแปดว่าเนี่ยแล้ว เนี่ยมันเดือนเจ็ดเดือนแปดได้เล่าก็ได้
แปดแปดเก้าเก้าได้ด้วยสิโอ้โอ้อันนี้ไทยเนาะ
แปะแปะ
อ่ะ
อย่าเอาสุดเก่าไปออกอีกเด้อ
มา
มันสิแตกสามตัวอีกนี่
เตรียมแคป
อ้าวเนี่ย
เอา
เอากระยาเอาไปทางเดียวกันมาสันดอก
ไป
หันมานะเออเอาตั้งนี้จักหน้อยบ่โดน
ไปทางนั้นอันหนึ่ง
เอาเตรียม
ดอก
สีงางาออก
แคบเตรียมจดครับพี่น้อง
อืมเอาพี่น้อง
มันบ่มีแฟ้มเด้มันก็เป็นจังซี่ตัว
บ่ต้องเบิ่งเฮาบ่ทันได้ดอกได้แต่งามขา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
ตัวไม่รอนานดอกยกบ่
แคปไปเสียงมาดีๆเด้อ
เพราะว่าเสี้ยนนี่เราปล่อยต่องวดเลย ปล่อยต่อแบบไม่มีกักนะคะ
แปดกับเก้ามาอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ต่อไม่รออีรอ
เดือนแปดเดือนเก้า
อืม
อืมใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
อืมชุดล่างก็นั่นแหละชุดล่างทั้งใต้ฮะ สองเจ็ดสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนั่นแหละ
สอง
มันยู่มันยู่มันย่อ
ถูมักตัวชอบเจ้าตัวไดเซียน
เออ นี่ละซุ่มวงไปนี่ละ
ซื้อวงกลมไว้ให้ไล่บ่ครับ
แม่น
ทำแล้วก็ลืมบ่ พอเซียน
บ่ลืม เรื่องใดถามให้พี่น้องเบิ่ง
วงกลมไว้นี่ละ
ย้ำย้
คนละหอดมือมันออกกับตัวนี้คือเก่าหันละ
มีเปลี่ยนแปลง
อืมเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอืม
หมุนมาตรงกลางให้แน่เซียน พี่น้องว่าคอย
เดี๋ยวทั้งนั้นเอาไป
ว่าว่าว่า
เห็นแต่หน้าเซียนว่าซั่น
เออ นั่น
สามตัวนี่ล่อวันที่ใดค่ะ
ไปโพดยี่บาท
ประมาณ
มันใดก็ได้ยังบ่ได้จับให้ยังวะ
วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ล่ะเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดลาว
มันบ่ไปวานเขากัน <laughs> ยามใดก็ได้ดอก
ไปทำนาก่อน
ยามใดก็ได้กันบ่ไปบ้านเขา
พี่น้องรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นเก่าขึ้นมาหาเฮาคือเก่าล่ะ
ใจเย็นยิง
นั่นสิมาตรงๆให้เนาะ
อ๋อคือ
หลักร้อยมันหลุดเด้ล่ะมันมาสามเนาะเอาให้แปดเป็นผู้อืม
แปดแปดสามนี่ ตบมือไปเป๊ะเลยมาเส้น
อืม
อืมบ่ได้เห็นเห็นเที่ยตัวใต้
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวใจเย็นเย็น
อีหยังมันมาดังอยู่ใส่บัดนี้
ปุ่นคนทั่วเขามาบ่ เอาพ่อไป
เอาแคปหน้าจอครับ
มีเสียงโทรศัพท์
เอาหมุนไป
ปิดไว้ก่อนจี
หมุนไปด้านบนเส้น
เอาเอามาให้แน่บ้านนี่เซียน เอาเห็นแล้วบ้านนี้
อืม
เฮ้า
บ่ได้ยากนี่ก็ตั้งไปเอา
อุปกรณ์ร้อน
เอาแล้ววงไว้พร้อม
ตัวมักตัวซอบของเซียนตัวใดบ่ครับ
วงไว้ อืม
ตัวมักตัวซอบ
นี่แหละจุ่มวงชุดนี่แหละ
สองตัวนั่นบ่มักบ่ชอบเก้าแปดกับห้าสี่
ตัวแปดกับห้าที่เป็นตัวกันเป็นตัวกัน
เพราะว่าบ่ได้วง นั่น
เสริมทับ
จงไว้มันออก
อืม